สวัสดีค่ะ นกค่ะ วันนี้นกกลับบ้านนะคะ อันนี้บ้านแม่นกค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ มาเดินเล่นในสวนแม่นะคะ เดินชมนู่นชมนี่นะคะ ชื่นชมบรรยากาศนะคะ เพิ่มพลังนะคะ ให้เรากลับไปทำงานได้ต่อนะคะ กลับมาบ้านทีไรนกก็ชอบเดินเข้าสวนแม่นะคะ แล้วก็ดูนู่นดูนี่ ชมนกชมไม้นะคะ เพราะว่าเช้าๆ ซึ่งก็คิดเมนูนะคะ วันนี้จะทำอะไรดี นกก็นึกเมนูขึ้นมาได้ ก็วันนี้ก็มาทำเป็นหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่นกทำวันนี้นะคะ ไปแมคโครมาค่ะ เห็นหัวปลาแล้วก็อยากกินนะคะ นึกอยากขึ้นมานะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็มาลองต้มดูนะคะ ครั้งแรกเหมือนกัน เรามาทำไปพร้อมกันเลยค่ะ นกก็จะหั่นเป็นหัวไชเท้านะคะ เป็นท่อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ใส่เห็ดหอมเอามาเรียงไว้ข้างล่างหม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาหัวปลาค่ะ หัวปลาแซลมอนเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทีนี้เราก็เอามาเรียงเหมือนกันค่ะ เรียงใส่หม้อแบบนี้เลยค่ะ พอเราจัดเรียงหัวปลาเสร็จ ทีนี้เราก็มาปรุงกันเลยค่ะ อันนี้น้ำตาลนะคะ นกก็กะกะเอานะคะ นกใช้ถ้วยเป็นเหมือนถ้วยน้ำซุปค่ะ แล้วก็นี่เป็นซอสซีอิ๊วขาวค่ะ เป็นซอสเห็ดหอมค่ะ ใส่อันนี้เป็นฝาเขียวค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นี่เป็นน้ำมันหอยค่ะ ทุกอย่างนกไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็คือกะกะเอา แล้วก็นี่เป็นซีอิ๊วดำเพิ่มรส เพิ่มสีสันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ตุ๋นไปเลยค่ะ ลองชิมดูนะคะ ตุ๋นให้เปื่อยเลยค่ะ นกใช้เวลาตุ๋นอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ รสชาตินี่เราก็ ถ้าเราไม่ถูกใจเราก็ชิม แล้วก็ปรุงลงไปเรื่อยๆ เลยนะคะ เอาตามที่เราถูกใจเลย รสชาติที่เราชอบเลยนะคะ พอได้แล้วทีนี้เราก็ปิดไฟเลยค่ะ ยกเสิร์ฟจัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วของนกพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำครั้งแรกออกมาหรอยค่ะ ถือว่าผ่านเลยค่ะ ยังไงนกก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ